ในหนังสือมนต์พิธีแปลที่เป็นแหล่งรวมบทสวดมนต์ต่างๆ ได้กล่าวถึงบทสวดมนต์ที่ชื่อว่าอภัยปริตรที่มีข้อความสั้นๆว่า ยันทุนนิมิตตังอวมังคลัญจะ ลางร้ายอันใดและอวมงคลอันใด โยจามนาโปสกุนัสสัตโถ เสียงนกที่น่าหวาดหวั่นอันใด ปาปักโหทุสุปินังอกันตัง เคราะห์ร้ายและฝันร้ายอันไม่น่าปรารถนาอันใด พุทธานุภาเวนะวินาศเมนตุ ด้วยพระพุทธานุภาพขอความร้ายเหล่านั้นจงถึงความเสื่อมสูญไปเถิด ดังนั้นมิใช่ว่าทุกที่ทุกแห่งบนแผ่นดินโลกสีน้ำเงินใบนี้จะน่าอยู่เสมอไป ประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่ง ที่ไม่ได้อยู่บน แนว ของวงแหวนแห่งไฟในมหาสมุทรแปซิฟิก จึงเป็นประเทศที่เรียกได้ว่าเป็นปฏิรูปเทศะ ที่ในมงคลสูตร 38 ประการกล่าวไว้เป็นอันดับที่ 4 ว่า ผู้ใดเกิดในประเทศที่เหมาะสมจะเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจการทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม หัวหินบ้านของหงังไม่เคยเกิดสึนามิเหมือนภูเก็ตเมื่อปีพ.ศ. 2547 เพราะแม้จะอยู่ริมทะเลเหมือนภูเก็ต แต่ก็อยู่ตรงที่เป็นอ่าว ที่รู้จักกันดีว่าอ่าวไทย บ้านของหงังจึงเป็นสถานที่ที่ทั้งนักบวชและประชาชนโดยทั่วไป ชอบมาตั้งหลักแหล่งอยู่ ไม่เว้นแม้แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างเช่นรัชกาลที่ 7 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงมา สร้างพระตำหนักวังไกลกังวล และรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชได้ใช้เป็นสถานที่ฮันนีมูนหลังจากพิธีเสกสมรส ของพระองค์ ปกติผู้มาเที่ยวหัวหินก็มักจะมาอาบน้ำทะเลกันเป็นส่วนใหญ่ หรือไม่ก็เล่นน้ำที่เขาตะเกียบ แต่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นอันซีนอีกแห่งหนึ่ง คือบริเวณ อ่างเก็บน้ำเขาเต่า ที่อยู่ไม่ไกลจากหัวหิน และก็สวนสนปฏิภาคมากนัก อ่างเก็บน้ำเขาเต่าเนี่ยเป็นโครงการแรกๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ที่ทรงจัดตั้งโครงการพระราชดำริเกี่ยวกับ แหล่งน้ำเมื่อประมาณปี 2505 2506 ต่อมาได้จัดให้มีการแข่งเรือหางยาวในอ่างเก็บน้ำเขาเต่านี้ด้วย ผู้คนที่มาเที่ยวเขาเต่าเนี่ยอาจไม่รู้จัก หาดทรายน้อย หาดทรายน้อยนี้เป็นที่ตั้งของพระตำหนักสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ต่อไปจะได้นำเสนออดีตของหัวหิน และจะนำเสนอเมนูอาหารที่นางราชกิจวรเดชเยื้อนเคนคำ ได้มีโอกาสทำถวายสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและข้าราชบริพารในคราวที่ทั้งสองพระองค์เสด็จมาประทับ ที่หัวหิน และมักจะเสด็จมาที่สุขเวชเพื่อเสวยพระสุธารสชา เนื่องจากหม่อมหลวงแสกฤดากร เป็นพี่สาวของหม่อมหลวงบัวกิตยากร การที่จะกล่าวถึงอาหาร เพราะร่างกายประกอบด้วยกายกับใจ และการบริโภคสิ่งที่เป็นประโยชน์ ย่อมส่งผลต่อการปฏิบัติธรรม การเจริญสตินั้นจะต้องททท คือทำทำทำและทำทันทีจึงจะประสบผล
ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวลสู่หมู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน